เป็นเพื่อนกับพี่ซีเองครับ
เอาเป็นเพื่อนเหรอ
ใช่
นี่ทุกคน
สวัสดีครับผม
บาย
Say hi
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนู
นู่น
หลบทำไมหนูหลบเฮียทำไม
แอบ
Like this
คิดถึงมากค่ะคิดถึงทุกคนเหมือนกันตอนนี้ อยู่ที่เกาหลีนะครับผมตอนนี้กี่องศาเนี่ย
ตอนนี้ประมาณน่าจะ10
10เหรอ
10
เออใช่50แล้ว
ใช่
I think it's 10
เพราะว่า
องศาเท่าอายุเฮียเลยอะ
10 โอ้โหถ้า 50เป็นไก่อบ
เฮ้ย เอา9 9ตอนนี้ 9พี่9
ไก่อบ
ไก่อบเก้าแล้วเหรอ
ตอนนี้ 9 องศานะครับผม
เก้า
แล้วตอนนี้เราก็ก้าวเดินอยู่ครับ พูดทำไมอะ
ว่าแล้วต้องเล่น
แล้วในอนาคตเราจะก้าวหน้า
ใช่ครับตอนนี้เรากำลังจะก้าวไปข้างหน้านะครับผม
ใช่
ใช่
เมื่อกี้เราไปกิน
อะไรกันนะ
อ่ะ next เลย
ฮะ
หนูเมื่อกี้ไปกินอะไรมาครับ
เมื่อกี้ไปกินโอ้ยหลายอย่างเลยเมื่อกี้ไปกินหมูย่างมาครับกินไปเยอะเลย
ทุกคนมีเรื่อง
และ
เล่า มีเรื่องเล่าให้หนู
เรื่องเล่า
เราไปกิน
คืนนี้ว่า
ปิ้งย่างใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็มากินของหวานต่อแล้วเค้กอร่อยมาก สั่งมิลเชคแล้วก็หนูบอกว่า เฮียไม่กินแล้วก็อ้วก
ใช่ก็มันอ้วนไงก็ยังต้องอยู่อีกนานเดี๋ยวถ้ากินวันนี้เยอะแล้วมันจะอ้วนไงแล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะ
แล้ว แล้วสุดท้ายเป็นไงเฮียบอกว่า <laughs> เขา บอกว่าทนไม่ไหวแล้วอยากให้กินอ่ะ เฮียขอคำสุดท้ายแล้วหนูบอกมาว่าอะไรรู้ไหมทุกคนอุ้ยหนาว ประมาณกินประมาณ 4-5 อันใช่ไหมแล้วหนูก็บอกว่าขอทุกอันอย่างละนิด
ขอทุกรสเลยพร้อมเป็นพร้อมกันคำสุดท้ายครับ
ก็เป็น feel ที่แบบว่า พร้อมกันสุดท้าย
แล้วก็อยากกินแบบ
ขอให้ได้กินทุกรส
ใช่ ตอนแรกจะกินนิดเดียวแต่ก็คือสั่ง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 ตอนแรกสั่งไปสองชิ้นแล้วเฮียมาเฮียก็ชวนสั่งอีกแล้วก็สั่งมาเยอะแยะเลยแล้วก็กินหมด
น่ารัก เฮียสั่งเหรอ
เฮียก็ชวนหนูกินด้วย
ก็มันดูน่ากินอันเนี้ยแต่อร่อยครับผมอร่อยมาก ใช่
ใช่อร่อยพรุ่งนี้ก็จะกินอีกพรุ่งนี้กินอะไรดีนะ
พรุ่งนี้กินอะไรดีนะ
พรุ่งนี้จะกินไก่ทอดพรุ่งนี้จะกินข้าวหน้าเนื้อพรุ่งนี้จะกิน
หนูเราอันวันแรกเราก็แบบว่า วันแรกเราก็คือแบบ
คือ วันนี้ทั้งวันเลยอะตั้งแต่ตอนเช้าแล้วอ่ะ ที่เฮียซื้อก๋วยเตี๋ยวมาก็กินตั้งเยอะบนเครื่องบินก็กินอีก
ยอมไปก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
แล้วก็ ยาวไปถึงนู่นเลยโอ้โหวันนี้กิน
วันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหนูฮะตั้งแต่เช้าตอนก่อนไป airport ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
ตั้งแต่ 5:30
บนเครื่องบินก็กินอีกแล้วเมื่อกี้ก็กินหมูย่างอีกแล้วก็ไปกินขนมกินสี่มื้อเลยนะเฮีย
แล้วเฮียตอนอยู่บนเครื่อง
วันเนี้ย
เฮียก็สะกิดหนูกินด้วยกันก่อน
หนูจะนอนเฮียจะกินหนูมากิน
เอาแต่หนูก็ลุกมากินไง
ก็กินก็กิน
ตื่นมากินทุกอย่าง
อืม
ใช่ตอนนี้เรามาแฟนมีที่เกาหลีนะครับผม อยู่กับพี่ออฟ NetJames แล้วก็พี่แอนดี้ทุกคนเลย
ตีกันอีกแล้ว
นะ
รักกันสิครับจะตีกันล่ะ
อย่าจิโอ้ยทำไมจะต้องอุ้ย
flip นะ ไหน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  flip กล้องไหน
ครับรักกันรักกัน ไม่ใหญ่โอ้ย
อันนี้คือการแสดงความรักเหรอ
ครับผมไม่
โดดเดี่ยวนะคนนี้
ตัดเดียว
โดดเดี่ยวนะ
โดดเดี่ยว
แล้วไปไม่ถูก
เหงาเหงาเหงาอ่ะ
ไปไม่ถูก พี่อ๊อฟเป็นไงบ้างครับสำหรับทริปนี้
อ๋อไม่ ฮะ
เอาอะไร
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เดี๋ยวผมทำนี่
สวัสดีครับ
มุม live option นะครับ มุมเก่าของเรา
happy นะน้องๆ happy เราก็ happy
ขี่สกูตเตอร์ happy อยากขี่สกูตเตอร์
ใช่ happy สนุกมาก
happy อยากขี่สกูตเตอร์
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันต้องหยอดมันต้องสมัครแอปพลิเคชันใช่ไหม
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนแบบเดินมาทุกคนเห็นคน
มันจะมีสกูตเตอร์
ใช่เห็นคนขี่สกูตเตอร์คนหนึ่งแล้วแบบเขาเลี้ยวเข้าซอยแล้วแบบเขา drift
แล้วหนูได้ยินเสียงแอดใช่ไหม นี่ไง
แล้วเสียงดัง
หนูเขาไม่ได้ drift ขนาดนั้นแต่มันเป็นเสียงเบรกหรือเปล่า
นั่นแหละแต่
แต่มันได้ยินมันแบบเป็นจุดความสนใจใช่ไหม
เหมือน มัน drift ใช่ก็อยากขี่บ้างแบบเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ
drift ไหนหนูลอง drift ดิ
drift เหรอ drift ไปทางไหนอะเฮีย
drift มาทางนี้
โอ๊ย
อะไรนะ
ป่าต่อครับ ไม่มีอะไรครับ
ทุกคนแวะ มาเล่าสู่กันฟังแป๊บนึงครับผมแล้วก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับผมพรุ่งนี้ก็ ทำงานภารกิจในเจมีงานใช่ไหมแล้วก็
อืม
เรามีถ่าย ตึ๊ดๆๆนิดนึง
Yeah
ครับผมแล้วก็ฝากแฟนมีตที่เกาหลีด้วยพี่อ้อมยังซื้อออนไลน์ได้อยู่ใช่ไหม
ยังซื้อออนไลน์ได้
ยังซื้อออนไลน์ได้ตลอดนะครับผม
อยากบอกว่าก็มีเพลงใหม่ๆ โชว์ใหม่ๆเหมือนกันนะสำหรับรอบนี้ครับ
อืม
ใช่แล้วครับผม
ใช่ครับมีเพลงใหม่ด้วย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแบบคนดูเยอะมาก
เพลงน่ารักมาก
ซนๆเกาหลีแล้วก็
อืม
หลายๆคนนะครับผมเยอะมาก
เจอกันครับ
คนดูกี่คนอ่ะไม่ได้รู้แต่อุ้ย
เท่าไหร่
เท่าไหร่หนู
20,000กว่าปะ
22,000
22คนเองเหรอ 22.3 ครึ่งครึ่งเสี้ยว
บ้า
22 คน
เฮ้ยนะ
อืม อากาศดีมากเลย
ฟุตฟิต ที่ฟุตฟิตนี่คืออากาศเย็นนะครับผม
มันเย็นสบาย
แต่ว่าเหมือนหายอาการโอเคขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วครับผม
อืม หนูจะเป็นแทนแล้ว
หนูเป็นไม่ได้
ไม่เป็นหรอกสตรองครับ
พี่ออมเป็นอะไรกัน หนูน่ารักเฮียไม่น่ารักหรอครับ น้องหนูแคนเอ็มบีพี่สิ เดี๋ยวบินไปหาทุกคนซนๆทุกคนที่มาต่างประเทศอย่าลืม รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมกินอยู่เป็นสุขนอนหลับอิ่มสบายเนาะหนูเนาะ
เนาะ
ใช่เดี๋ยวเราจะฮะหนูได้เหมือนไม่ได้ฟังยัง
ฮะ ฟังอยู่ไปกินหลับนอนอิ่มสุข
อ๋อ โอเค กินหลับนอนอิ่ม
สบายสุขสบายครับใช่
สุขสบายเปรมปรีสุขสีมั่งมีสีสุขไม่ปวดหลังไม่ปวดหัวเข่า
สี กินดีอยู่ดี
กินดีอยู่ด
กินดีอียู่ดี
แต่รักษาสุขภาพกันเดี๋ยวป่วยนะครับผม
พรุ่งนี้จะได้ทำอะไร
คิดถึงทั้งสองคิดถึง
เพิ่งวันเดียวเองครับ แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับแล้วอีกแค่16 วันเอง
16 วันใช่
ใช่
เดี๋ยวจะแวบถ่ายรูป ตามสัญญาเนาะรอดูรูปหลุดหนูเลยเดี๋ยวหาจังหวะก่อน
หนูจะบอกว่าหนูมีลูกหลุดเฮียแล้ว
อ้าว
แต่มันหลุดเกินไป
หลุดกันไปเหรอ
มันหลุดไปนิดนึง
ได้หนูมาเบอร์ไหนเฮียไปเบอร์นั้นแหละ ใครเปิดมาเบอร์ไหนอ่ะ
หนูจะแอบถ่ายตอนเฮียนอนแล้ว เหนียงออก
น่ารักออกเหนียงเฮียน่ะ
อุ้ยหนูก็มีนะ
หนู โอ้เอาอะไรมีเหนียงหนู
หนูก็มีนะเหนียงอ่ะ
ได้ครับทุกคนเดี๋ยวไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปจัดกระเป๋าแป๊บนึงอาบน้ำแล้วก็
Coffee เหรอกินกาแฟ
ไม่กินกาแฟตาค้าง coffee คือ
จะไม่ หลับนะ
coffee coffee หลับ
อ๋อ coffee coffee coffee
ได้เดี๋ยวเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
bye bye
ฝากด้วยครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับทุกคน
ครับ
หนูกดปิดไลฟ์ให้หน่อย
อากาศเย็น กด เดินไปกดไปเหรอเฮียไม่ถึง
เริ่มไม่ถึงแล้ว
โอ๊ย
อุ้ยแม่นอุ้ยแม่นด้วยอันนี้ยัง
ได้แล้ว กดเลยนะ
เจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เฮ้